สวัสดีลูกๆชั้นป .2 นะคะ พบกับครูนุ่นในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ในวันนี้ครูนุ่นจะพาเด็กๆนะคะทำในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ เล่มสีเหลืองนะคะ ต่อจากเมื่อวานเด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า 117 นะคะคำสั่งก็คือเขาบอกว่าให้ระบายสีโจทย์นะคะ ที่มีผลลัพธ์เท่ากันในแต่ละข้อด้วยสีเดียวกันนะคะ เด็กๆจะต้องเป็นไงลูก ซึ่งคุณนุ่นจะให้เด็กๆทำแค่ข้อเดียวนะคะ ก็คือข้อที่จะให้ระบายสีโจทย์ที่มีผลลัพธ์เท่ากันนะคะ เด็กๆจะต้องหาผลลัพธ์นะคะ ในแต่ละข้อนะคะ ว่าแต่ละข้อหรือว่าแต่ละโจทย์เนี่ยมีผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะ ถ้าหากว่าเท่ากันนะลูก เด็กๆก็สามารถที่จะระบายสีนะคะที่เป็นสีเดียวกันนะคะ โอเคเนาะซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ยากนะคะเด็กๆ ถ้าเจอในวงเล็บก็คือให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ เด็กๆก็ทำได้นะลูก มันไม่ได้ยากเพราะว่าโจทย์ก็ไม่ได้เป็นหลายหลักนะคะมีแค่2หลักเท่านั้นเองนะคะ การหารเป็นยังไงลูกเด็กๆหารได้ไหมเอ่ยนะคะเมื่อวานนะคะมันจะมีข้อที่คุณนุ่นไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นการหารที่ไม่ลงตัวนะคะ ก็คือหารที่มีเศษนั่นเอง เด็กๆทำได้ไหมเอ่ยข้อนั้นนะคะถ้าหากว่าตรงนี้เด็กๆก็สามารถที่จะลงมือหาได้เลยนะคะ แล้วก็ระบายสีนะคะในโจทย์ที่มีผลลัพธ์เท่ากันเนาะเดี๋ยวครูนุ่นนะคะจะยกตัวอย่างในข้อที่1นะคะ เด็กๆดูค่ะ ในข้อที่1เนาะก็จะมีนะคะ โจทย์นะคะอยู่3โจทย์นะคะอย่างเช่นโจทย์อันแรกเลยนะคะ38นะคะลบ21แล้วก็บวก47นะคะ เด็กๆทำในวงเล็บก่อนเลยนะคะว่า38ลบ21เนี่ยเขาได้เท่าไหร่คะเด็กๆนั่นก็คือ17นะคะ17บวกกับ47ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ60เท่าไหร่ลูก64นะคะ ดังนั้นเนี่ยเขาจะเท่ากับ64เด็กๆก็ทดไว้ใกล้ๆก็ได้นะคะต่อไปนะคะ ถ้าเราทำในวงเล็บก่อนนะคะ52บวก37ได้เท่าไหร่คะเด็กๆเขาจะได้เท่าไหร่ลูก50บวก30ก็จะเป็น80แล้วลูก89นะคะ89ลบ26ลูกได้เท่าไหร่คะได้60เท่าไหร่คะเด็กๆ63นั่นเองต่อไปนะคะ29ลบ15นะคะทำในวงเล็บก่อนนะลูกนะ ก็จะได้เท่าไหร่ลูก14 14บวก 49 ก็จะเป็นเท่าไหร่ลูก 40 50 63 อ่ะเท่ากับ 63 นะคะ ผลลัพธ์ที่เขาได้ 63 เท่ากันให้เด็กๆ ระบายสีลูก สมมติว่าจะระบายสีแดงก็ระบายสีแดงนะคะสองช่องนี้นะคะให้เหมือนกันเนาะ โอเคนะคะเด็กๆอ่ะสำหรับในคลิปนี้ครูนุ่นจะจบเพียงเท่านี้นะคะ ยกตัวอย่างให้แค่ข้อเดียวเนาะ ในนั้นดังข้อที่ 2 3 4 5 ให้เด็กๆ ไปทำเองนะคะ ลงมือทำเองนะลูกนะสำหรับในคลิปนี้นะคะ ครูนุ่นก็สวัสดีค่ะ